สวัสดีครับก็พบกับ แมนรีวิวรีวิวแบบแมนแมนนะก็วันนี้ มีข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมา ใครอยากท่องเที่ยว ก็นี่เลยอันนี้มีข้อปฏิบัติการการท่องเที่ยววิถีใหม่ เที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพิษณุโลกนะจ๊ะ ก็ ไม่มีอะไรมากเลยก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปได้ไปท่องเที่ยวได้เนี่ย ต้องมีการฉีดวัคซีน แล้วอย่างน้อย1เข็มขึ้นไป ระยะการฉีดไม่น้อยกว่า14วัน โดยแสดงข้อมูลการฉีดผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือเอกสารเดินทางไม่ใช่ดิหรือเอกสารอื่นๆที่ทางราชการออกให้ อ่านผิดนิดหน่อย แล้วก็ลงทะเบียนจองผ่านแอปพลิเคชัน QUE ว่างั้นดีกว่า แล้วก็ ต้องปฏิบัติตามคำสั่งและประกาศของจังหวัดพิษณุโลกและคำแนะนำของเจ้าที่อุทยานของภูหินร่องกล้าด้วยนะจ๊ะก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ส่วนข้อ4ก็คือมาตรการความปลอดภัย ก็ Social Distancing เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเลี่ยงการแออัดตรงไหนคนเยอะแล้วก็แยกๆออกไปปกติเหมือนที่เราทำกันอยู่เนี่ยแหละ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สำหรับที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานของภูหินร่องกล้า ทางอุทยานก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรที่ล้างมือ บ่อยๆโดยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เนี่ยทางอุทยานก็เตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหา แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ที่หน้าอุทยานเลย ก็เข้าไปสแกนตุ๊ดติ๊ดตัดกันตามเขาเรียก ถ้ามีไข้ก็ขอความร่วมมือแล้วกันเนาะขอพักผ่อนอยู่บ้านหรือตรวจสอบสุขภาพ ของ นักท่องเที่ยวด้วยประมาณนี้ส่วนการท่องเที่ยวจำนวนการเที่ยวเนี่ย ลานกางเต็นท์เนี่ยกว้างนะ ได้ถึง400คนเลย ถ้าไปแล้วเนี่ยจอดรถแบบ ต้องลองไปใครไม่เคยไปก็เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยว อีกที่หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก มีทั้งลานหินแตกลานหินปุ่มเนี่ยโรงเรียนการเมืองการทหาร แล้วก็ จำกัดพื้นที่การกางเต็นท์อันนี้ของทางอุทยานเปิดให้จองล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์จำนวน180เต็นท์ต่อคืน ซึ่งก็ อย่าเพิ่งไปตายดับหน้าเนาะก็อะไรที่มันชัวร์กว่าถ้ามาไกลๆก็ จองผ่านออนไลน์ ก็จะดีที่สุดครับก็ ยังไงก็ฝาก แมนรีวิวเอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe กับเสียงแมนด้วย
รีวิวแมน